เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JetoZA Channel กันอีกเช่นเดิมครับในวันนี้เนี่ยคุณอยู่กับผมในเกม Solo Leveling ARISE นั่นเองนะครับซึ่งตัว ARISE เนี่ยเขาสะกดว่าจงเติมไม่ใช่จงตื่น <laughs> แน่นอนครับผมโดนไปอีกแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะมาเติมเพิ่มนะครับหรือว่ามาเปิดเพิ่มอีก200ใบนั่นเองครับเพราะว่าผมต้องการหาตัวละครที่เป็น meta ตัวละครที่สามารถเอาไว้ผ่านด่านอื่นๆได้หรือแม้แต่การเปิดของซ้ำนะครับเรียกว่าของนะไม่ใช่ตัวละครซ้ำนะครับเพราะว่าของซ้ำกับอาวุธซงจินอูหรือตัวละครซ้ำอย่าง มันก็ได้แหละถ้าซ้ำมาก็ดีนะครับมาเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยครับว่าสิ่งที่ผมอยากได้นั้นมีอะไรครับ สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านค้าเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอนวันนี้ผมมีร้านค้ามาแนะนำก็คือร้านค้ายาดาเกมเซ็นเตอร์เติมถูกเติมไวบริการดีและยังรับเติมเกมมือถืออื่นอีกเพียบเลยนะครับมีทั้งแพ็ครายเดือนรายสัปดาห์แพ็คเพชรรวมถึง game pass ต่างๆก็มีให้เลือกซื้ออีกเช่นกันนะครับหากทุกคนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ Line แอดยาดาเกมเซ็นเตอร์หรือจะทักไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับยาดาเกมเซ็นเตอร์ก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะแน่นอนครับผมในการเปิดกาชานะครับก็ ไม่ต้องเกลือแน่ๆแหละครับไม่เกลือต้องไม่พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับคือผมเนี่ยเกลือตลอดเลยนะครับใครที่ตาม live stream ผมแต่วันแรกจนถึงตอนนี้นะครับต้องพูดว่าผมเก็บการันตีนะครับย้ำว่าเก็บการันตีนะใน ID ตัวเองทุกดอกเลยนะครับย้ำว่าทุกดอกเลยนะไม่มีแบบหลุด rate ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกดอกโอ้โหบอกได้เลยว่าการันตีมันจะประมาณนี้ฮะมันจะมีการตีตั้งแต่64ขึ้นไปอ่ะผมเก็บประมาณแบบ69 70 75ตลอดเลยนะครับโอ้โหแล้วแบบแดงออกมาแค่อันเดียวแล้วระหว่างทางเนี่ยโอ้โหฟ้าแบบออกมา9อันมั่งม่วงออกมาอันเดียวแบบบ่อยมากซึ่งทำให้ ID ผมเนี่ยทรัพยากรนะครับเรียกว่าดาบฟ้าของฟ้าเนี่ยคือเต็มคลังเลยนั่นเองครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวละครหรือว่าพวกอาวุธต่างๆไม่ได้ใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทุก นะครับพูดไปก็ถอนหายใจไปนะครับมีเงินไปก็เท่านั้นนะครับหรือว่าอะไรก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วสิ่งที่ต้องการที่สุดในการเล่นเกมนะครับในการสุ่มกาชาก็คือดวงนั่นเองนะครับผม เอาล่ะครับเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมในตัวละครหรือว่าในสิ่งที่ผมอยากได้เนี่ยนะครับแน่นอนเลยอุ้ยโชว์เกลือไปอีกแล้วเพราะว่าล่าสุดเพิ่งได้ไปนะครับผมเพิ่งได้ไปเนี่ยจบการตีไปเมื่อวานใน live stream เลยนะครับก็แน่นอนในสิ่งที่ผมอยากได้ในการคัดเลือกเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยผมอยากได้หลายๆตัวละครนะแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากได้แบบ end game จริงๆก็จะเป็นดาบเหมยนะครับแล้วก็เป็นอันดีนั่นเองนะครับแต่ว่าอาวุธอื่นๆเนี่ยเอามาได้ดูด rate มาได้เช่นกันแต่ว่าณตอนเนี้ยผมอยากปั้นให้ตันไปสักอย่างหนึ่งก่อนนั่นเองครับส่วนตัวละครเนี่ยตัวใหม่ๆมาได้ครับซึ่งผมจะต้องการตัวนี้ครับนะตัวนี้เลยซึ่งเป็นตัวละครที่เบรกดีมากแล้วก็อยากได้เอมม่าครับเป็นตัวละครที่เบรกดีมากอีกแล้วและยิ่งการที่เราเล่นกับเงานะครับที่เป็นตัวละครของกิมชอนะครับตัวนี้มันจะเพิ่มเลือดให้กับทีมด้วยนะครับและหมายความว่าตัวละครตัวนี้จะเก่ง ขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เบรกเก่งด้วยนะถามว่าทำไมผมไม่เอาตัวนี้ตัวนี้ผมว่ามันขาตายสำหรับผมเล่นยากไปหน่อยนะครับผมไม่ค่อยชอบตัวละครที่ขาตายเท่าไหร่นะครับประมาณนั้นเนาะอ่ะเอาเป็นว่านี่คือการสุ่มกาชาของผมเรียกว่าครั้งสุดท้ายแล้วนะครับครั้งสุดท้ายในซีซั่นนี้นะครั้งหน้าเจอกันก็จะเป็นน้องชาเลยนะครับแล้วก็ตัวละครตัวอื่นที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าวันเวลาเนี่ยผมไม่ทราบนะว่าเข้าเมื่อไหร่แต่ส่วนใหญ่แล้วกาชาเนี่ยมักจะเข้ามาทุกๆ14วันหรือว่า2สัปดาห์นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าเขารีบนะครับแต่ส่วนใหญ่เกมเพิ่งเปิดใหม่อ่ะมันจะสัก14วันเข้ามาทีหนึ่งนั่นเองหรือว่าประมาณเดือนหนึ่ง2ครั้งประมาณนะครับไม่ใช่แบบพวก Black Clover อะไรเงี้ยที่ว่าเข้ามาแล้วแบบอาทิตย์ละตู้เลยเพราะว่าอันนั้นรีบครับเขาเรียกว่าเร่ง patch นั่นเองนะครับมาเรามาดูเกมนี้กันใน live stream เราเปิดเกลือไปแล้วนะครับในคลิปเราจะเกลืออีกหรือเปล่านะครับแน่นอนสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุด200ใบนะครับถ้านับการันตีจริงๆเนี่ยมันจะได้แค่สีแดง <laughs> มันจะได้แค่มา3-4แดงเท่านั้นนะครับผมต้องการมากกว่านั้นเรียกว่าโลภได้ไหมใช่เราโลภครับเราเติมมาเพราะเราก็ต้องการถูกไหมอ่ะปะ let's go ยังไงใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะมีคลิปสุ่มกาชาแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้ากดไลค์กดแชร์หรือคนดูน้อยเนี่ยแน่นอนเราก็จะไม่เติมบ่อยเพราะว่ารายได้เราก็ ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าทุกคนอยากเห็นผมเกลือหรือว่าอยากเห็นผมพัฒนา ID แล้วก็เล่นเกมนี้ไปตลอดก็ต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วช่วยกันดูทุกคลิปด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะ10ใบแรกเริ่มกันเลยละกันโอ้โหเสียงหมดละ live stream ทุกวัน มันมีวิธีดูนะครับว่าได้แดงยังไงเนาะก็มันจะมีวิธีเช็คก่อนหน้านี้อันหนึ่งก็คือดูที่แว่นตาของน้องนั่นเองครับแล้วก็ต่อมาก็คือดูที่ error นั่นเองเนาะแต่หลังจากเมื่อวานนี้ที่ผมสุ่มกาชาให้คนอื่นไปอีกแล้ว ม่วงมาอันเดียวอีกแล้วอ่ะคือไม่ว่าจะเป็นหลังไมค์หรือหน้าไมค์ก็เอาหมดเลยเหรออุ้ยเกินไป คือสายฟรีดวงดีมีเยอะแยะผมนี่เติมแล้วเกลือนี่คือแบบโอ้ เจ็บนะอยากได้อยากโดนเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะครับ10 โลผ่านไปแล้วครับเรียกว่าเกลือม่วงอันเดียวคือม่วงแบบการันตีด้วยนั่นเองนะฮะ เฮ้ยได้เฮ้ยได้ปะวะ มันวิ่งสองตา ปกติมันจะวิ่งตาเดียวปะวะเออผมมึนแล้ว <laughs> แต่ว่าเมื่อวานที่เปิดกาชาให้คนอื่นไปเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห นะครับตึงจัด ตึงจัดอันนี้ก็ตึงฮะ ม่วงอันเดียวอีกแล้วฮะเป็นสิ่งที่ผมไม่ต้องการมากที่สุดเลยครับม่วงอันเดียวเป็นอะไรที่ ไม่รู้สิมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเออถ้าม่วงมาเยอะเนี่ยมันยังไปย่อยเอาของต่างๆให้ทรงจิดูได้ต่อนะครับ โอ้โหแย่เลยอันนี้แย่เลย20 โลเข้าไปแล้วครับ แว่นวิงอีกแล้วนะครับถ้าแว่นวิงนี่คือโอกาสไม่ได้สูงมากนะครับอย่างคนเมื่อวานที่ผมสุ่มให้นี่คือแว่นวิงด้วยนะครับไม่ออกด้วยเป็นสีม่วงอย่างนี้ด้วยนะครับและหลุดเลทม่วงเป็นแดงอย่างชอบนะฮะ ม่วง1อันอีกแล้วสุดยอดนะฮะ30ใบม่วง3อันแบบตึงๆสุดยอดไปเลยครับผมดวงดีสุดๆนะฮะเท่าไหร่แล้วดูดิโอ้โห เพิ่งการันตีแล้วนะฮะ โอ้โหแว่นวิ่ง แว่นวิ่งอีกแล้ว มันจะมีเกมไหนบ้างไหมที่ผมเล่นแล้วไม่เกลือผมเกลือทุกเกมเลยนะครับถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองไปสุ่มในช่องผมดูนะครับว่ากาชา Jetoza คุณไล่ดูทุกคลิปเลยครับเฮ้ยอันนี้ม่วงมาเยอะอยู่ใช้ได้ครับมันต้องบ่นถึงจะมาใช่ไหมคุณไล่ดูได้เลยนะ ทุกคลิปเลยกาชาผมต้องเกลือและการันตีทุกเกม แต่ผมไม่ได้ต้องการการันตีนะโอ้โหอันนี้ ได้อยู่แหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นมาอยู่ดีเพราะสุดท้ายวูดดี้ซ่าก็ดีกว่าอยู่ดีเนาะตามนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเรามีดาวเยอะปลดดาวได้ก็ดีนะครับตามนั้น <laughs> เสียงก็หมดตังก็ไม่มีเกลือก็เกลือเหลือจะเชื่อโอ้โหเอากูทุกอย่างเลยเกมนี้ในโลกใบนี้นี่เราคือ ทำบุญ9วัดทำบุญ100วัดไปบวชก็แล้วนะฮะยังจะเกลือขนาดนี้ไม่เคยมีคลิปไหนที่เราแบบว่าชมเกมหรือว่าแบบดีใจสุดๆเลยนะไม่มีเลยนะ เหลือจะเชื่อตัวละครยังไม่มาสักตัวโอ้โห ว้าวสุดยอด นะครับอันนี้น่าจะ กดอันนี้ก็น่าจะเอาเป็น67เนาะถ้าไม่ได้ก็คือโคตรเกลือเลยนะเพราะปกติแล้วมันการันตี64ใช่ไหมคนจะต้องได้ที่65 66และ67หมายความว่าเนี่ยผมต้องได้แดงเว้ยถ้าผมไม่ได้เท่ากับผมเกลือ <laughs> แว่นวิ่งทุกดอกนะฮะแต่นี้เริ่มมาโอเคก็คือการันตีแหละตามนั้นนะฮะ ขอแดงหลายๆอันแล้วกันนะเพื่อนนะ ฮึบ ม่วงแตกลุงได้ไหมม่วงแตกแดงไปได้ไหมขอได้ไหม คนอื่นเขาแดงออกกัน2อัน3อัน4อันผมนี่คือการันตีทุกอันแดงออกการันตีทุกอันเหลือจะเชื่อโอเคตัวใหม่ <laughs> ไอตัวนี้ไม่ได้คิดว่าอยากจะได้มาเลยนะเอาจริงนะเพราะว่าเนื้อเรื่องที่เราเล่นเนี่ยยังเล่นไม่จบเลยหมายความว่าถ้าเราได้ตัวละครมาเนี่ยเราต้องไปปั้นในเนื้อเรื่องมันอีกเหนื่อยจะเหนื่อยนะฮะอ่ะ skip เลยดูซิได้อะไร ตัวละครนะเนี่ย
Hunters are heroes.
ใครวะ เอมม่าเหรอ
Let's give it all we've got.
เอมม่าฮะโอเคก็ถือว่าได้ตัวละครที่ต้องการนะแต่ฟังเสียงดิ ไม่ได้ดีใจเลยนะ <laughs> เสียงคือความดีใจไม่มีเลยครับตอนนี้โอเคตัวละครใหม่2ตัวนะครับตามนั้นป่ะจบแล้วครับ1การตี60ใบ เหลือจะเชื่อนะครับผมป่ะต่อเลยเหลืออีก140ใบครับ เหมือนจะป่วยด้วยเนี่ยผมเนี่ย กาชาเกลือจนป่วยนะฮะช่วงนี้ ป่วยการเมือง และแตกลุงไหมอ๋อ ย่างเกลือ <laughs> ม่วงมาอันเดียวตลอดเลยโอเคแว่นวิ่งนี้เราสคริปต์เลยฮะเฮ้ยแตกลุงว่ะ
Hunters are heroes.
เอาตัวเดิม เอมม่าซ้ำ
Let's give it all we've got.
โอเคเราไปเปลี่ยนนี่เอ้าเฮ้ยสองแดงเฉย
You're lucky.
อย่างนี้เราต้อง skip เหรอ คือเราต้อง skip เหรอ
Excellent choice.
คือยังไงอะคือถ้า skip แล้วจะมาเหรอถ้าไม่ skip แล้วคือเกลือเหรอเฮ้ย สามอันไปเลยวะหวังสูงไอ้นี่หวังสูง ไอ้นี่หวังสูงเจตโอซ่าหวังสูงนะฮะ เอาเรื่องนะฮะถือว่ามาดวงดีกลางๆนะนะฮะแล้วเรานั้นได้ rate ตัวที่ต้องการ2ตัวเลยนะครับอันนี้เราถอดเลยหลังจากนี้เราต้องการตัวที่เรายังไม่มีและตัวละครที่ต้องปั้นดาวเพิ่มสำหรับผมนะผมจะปั้นตัวนี้นะครับผมส่วนอาวุธก็เอาแบบนี้ไปเหมือนเดิมเฮ้ยเราเอาหลุด rate บ้างดีไหมไม่เอาแบบนี้แหละนะครับไปต่อฮะเหลืออีก120 roll นะฮะตึงๆอันนี้คือได้แดง2อันครั้งแรกในชีวิตใน ID นี้เลยเนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็แบบไม่การตีครั้งแรกด้วยนะฮะโอ้โหโคตรดีนะฮะ ความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้นี่เองไหนลอง skip อีกรอบดิฮึบ คนเราก็หวังสูงกันได้นะครับผมแน่นอน แว่นวิ่งอีกแล้วนะฮะยังไงฮะอันนี้ ดูฉากนี้ดึบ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 มีแดงไหมฮึบฮึบสีแดงสีแดงมาฮะมันมีได้ลุ้นอยู่แต่เราจะ skip ครับและ sniper อันใหม่ไปเนี่ย โอเคปืน sniper อันใหม่ <laughs> ยังเกลือ แต่ก็ยังได้อยู่นะฮะก็ถือว่าเราได้ตัวละครที่ต้องการมาแล้วที่เหลือก็แค่ต้องใช้เงินปั้นแค่นั้นเองครับนั่นแหละประเด็นคือมันต่อจากนี้แหละครับที่เราจะไม่มีเงินปั้นตัวละครฮะ และ แดงมาฮึบ ม่วง3ถือว่าไม่แย่ฮะ และได้คิมชอมาผมชอบมากตัวนี้นะครับเป็นตัวละคร SR ที่เก่งอีกหนึ่งตัวนะ ไม่มีแตกนะครับผมโอเคไปกันต่อเลย โชว์แว่นไม่วิ่งสักตาหนึ่งได้ไหม <laughs> skip เลยอันนี้ อ๋อ โคตรเกลือ เรากำลังจะเข้าสู่การตีในอีก20 roll นะฮะแน่นอน5อย่างเดียวเลยนะฮะ เขา5เราเฮ้อนะฮะตอนนี้ skip เลยโอเค และ โอเค เหนื่อย <laughs> แว่นวิ่งอีกแล้วนะฮะอันนี้เข้า64นะหมายความว่าถ้าอันนี้ไม่ได้ผมการตีอีกแล้วนะครับ ชัดเจน ชัดเจนว่าการันตีชัดเจนเลย <laughs> อ๋ออันนี้66นะฮะเหลือจะเชื่อ อันเนี้ยกดอันเนี้ยได้แน่นอนนะครับอันนี้ได้แน่นอนหวังนะครับในครั้งหน้าก็คือในการสูบอีก50ใบผมหวังแดงออกอีก1อันถ้าแดงไม่ออกก็คือไปการตีอีกแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ออกแน่ๆถ้าไม่ออกคือโคตรเกลือแว่นวิ่งอีกแล้วเหรอ จะการตีทั้งทีนะครับโชว์ฉากดีๆก็ไม่ได้ แล้วรัวๆสวย สวย 2แดงป่ะ3แดงเลยป่ะ4เลยก็ดี ฮึบ โอเค ขอม่วงแตกได้ไหม ได้ไปเลยครับ ตัวละครเหรออาวุธเห รอ
Thank you for waiting.
ขอบคุณที่รอตัวธนูเหรอ
Give it my all.
<laughs> ตัวเกลือ มันมีแจก7วันอยู่แล้วเราไม่ได้ต้องการตัวนี้เลย <laughs> รุนแรงนะ <laughs> รุนแรง ไม่ได้ต้องการตัวนี้เลยนะแต่ว่าถ้าใครไม่มีนะครับตัวเบรกดีๆก็ตัวนี้ใช้ได้แต่ว่ามันเบรกดีแบบตัวอื่นมันดีกว่าไงเข้าใจปะอ่ะแน่นอนนะฮะก็เหลืออีก50ใบนะครับกดไปให้หมดเลยนะครับ เขา5เราเฮ้อนะฮะ skip ไปเลยรอบหนึ่ง ไม่มาโอ้โหว่วงอันเดียว ไปต่อฮะ เราเฮ้อ <laughs> เฮ้ยน้องแว่นขอดีๆได้ไหม ดึบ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 ไม่ดึบเลยฮะ และอ๋อหรือจะเชื่อนะ หรือจะเชื่อนะอันนี้ตัวใหม่ปะเนี่ยตัวใหม่นะครับอ่ะอีก30ใบครับไปเรื่อยๆเลย ฮ่า <laughs> เสียงหมดแล้ว เฮ้ย ผมจะกลายเป็นเชียบเรียบร้อยเสียงไม่มี เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้นึกว่าจะมานะครับมันค้างนิดนึงนะ เอาล่ะ ดีมาก skip ไปเลยฮะเกลือแบบนี้นะฮะ10ใบสุดท้ายถ้าไม่ได้ผมก็คือการันตีทุกอันยกเว้นอันเมื่อกี้ที่ไม่การันตีอันเดียวก็คือไม่การันตีแต่ออกเป็น2แดง ก็ถือว่าผมได้มากี่ลุงวะ ไม่ใช่ลุงดิผมได้มากี่แดงวะอ่ะนับก่อนก่อนไปสุ่มนะครับ10โลสุดท้ายผมได้มา1ตัว2ตัวใช่ไหมซ้ำเอมม่ามา1นะฮะ แบ็คนะครับ2เป็น3แดงนะครับและนี่เป็น4แดง ใช่ผมได้มา4แดง4แดงใน200ใบเหรอถ้านับเป็นการตี64ก็6 4 24ใช่ปะ ก็ถือว่า <laughs> พอดี rate นะ ก็ถือว่าพอดี rate นะก็ถือว่าเท่าทุนนะฮะอ่ะอันนี้ถ้าได้ก็ถือว่ากำไรแล้วกันแต่ถ้าไม่ได้ก็การันตีนะฮะปะ ตามนั้น10ใบสุดท้าย <laughs> นึบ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 ไม่เลย มันจะการันตีลูกเดียวนะครับ ID ผมนี่มันสุดยอดจริงๆ โอเคถ้าเทียบกับสายฟรีที่เขาดวงดีแล้วนะครับเขาสุ่มได้แดงออก3ดาวเอ้ยเขาเรียกอะไร3ตัวอีกโลนึงมา4ตัวอีกโลนึงมา2ตัว โอ้โหเท่ากับเขาเติมไปประมาณ 2-3 พันบาทเลยนะไอ้นั้นอ่ะแต่ว่า โคตรเกลือนะครับผลประกอบการวันนี้ก็คือเท่ากับเท่าทุน เรียกว่าก็ไม่ได้เสียใจนะครับเท่าไหร่ก็ได้ตัวที่หวังเอาไว้แต่ประเด็นคืออาวุธไม่ออกเลยนะฮะอันนั้นคือสิ่งที่เสียใจมากกว่าแต่ไม่เป็นไรครับเล่นได้หลักๆก็เอาอาวุธมาซับเอาตัวละครมาซับอยู่ก็ไม่ได้แย่เล่นต่อไปได้ละกันนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับถ้าอยากเห็นคลิปต่อๆไปก็ช่วยกันดูนะครับให้คนดูเกินหมื่นคนขึ้นไปเรียกว่าหมื่นวิวแล้วกันแล้วก็กดไลค์ผมขอสัก500ไลค์ละกันขอเยอะนะครับเพราะว่า มันเกลือไงตามนั้นนะครับก็จะพยายาม live stream เกมนี้บ่อยๆแล้วกันอย่างใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับเรื่องนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในการที่มาอัดคลิปและเสียงหมดนะครับเพราะว่า live stream ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับแล้วพูดตลอดเลยนะครับเสียงจะไม่หมดก็แปลกแล้วนะครับป่ะเจอปืนครับทุกคนโชคดีครับขอให้ดวงดีในการสุ่มกาชาครับผมสวัสดีครับ